อร่อยจนลิ้นหงิกต้องน้ำพริกกากหมูของ FRANKY สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมทำไข่เจียวใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็ไส้กรอกนะครับ
โอ้เจียวเองเลยเหรอ โอ้เจียวยังไงเจียวทำทำยากไหมไข่เจียว
ทำยากนะครับ
เหรอ โอ้โห
แบบต้องปอกไก่แล้ว แบบต้องคุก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  แล้วก็ไปใส่ตะ กระทะนะต้องใส่ น้ำมันก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็แบบ แล้วก็แบบเอียงไป แล้วก็ใส่ไข่เจียวลงไปที่เราทำไปอ่ะ
อืม
พอสุกแล้วเราก็ต้องมาตักเองอีกอ่ะ
โอ้ ยเหรอ
แล้วก็ แล้วก็แบบ
ใส่ไส้กรอกด้วยนี่นะ
ใส่ไส้กรอกด้วยอ่ะ
ไหนลองกินให้ดูดิมันจะอร่อยไหมเนี่ยมันกินได้เหรอ
กินได้
ไหน
อืม อร่อยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห
เรา เราไปทำเองที่บ้านด้วยนะครับ มันจะอร่อยมาก
อืม อืม
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับน้อง FRANKY กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ป๊าป๊าจะมาสอนทำการบ้าน
อ่าทำการบ้านนะ ไหนสะกดให้ป๋าฟังสิ นี่ตัวอะไร
คอ
อ่าคอแล้วก็สระ
อุ
อ่าอุ
นอ
คออุนออ่านว่า
คุ
ฮะ
คุ
คออุนออ่านว่า
คุณ คุณ
คุณใช่ไหมอ่า ต่อไป ตัวอะไร
คอ
อ่า
ลอ
อ่า สระอะไร
อู
ฮะ
สระอู
อ่านว่า
ครู
อ่าทั้งคำนี้อ่านว่าอะไร
คุณครู
อ่าคุณครูตอนนี้เขาให้โยง โยงไปหาคุณครูได้ไหมโยงเส้นหาคุณครูได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ้า
ฮะ
คุณครูอยู่บ้าน
ไม่ใช่ป่ะป่าหมายความว่าการบ้านนี่คือให้โยงเส้นอันเนี้ย จากคุณครูเนี่ยไปหา ในเนี้ยมีคุณครูไหม
นี่
แล้วโยงเส้นได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คุณครูอยู่บ้าน
คุณครู
เมื่อกี้นี่ผมพูดไปแล้วว่าคุณครูอยู่บ้าน
โยงเส้นไม่ได้เหรอ เอ้า ในนี้ก็มีในนี้มีครูไหมเนี่ย
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ครูผม
เอาเหรอ ยังไงนะ
อันนี้ไม่ใช่ครูผม
เราโยงไม่ได้เหรอ เอ้าแล้วเราจะส่งการบ้านยังไงอ่ะ ต้องโยง ครูคนอื่นก็ต้องโยงได้ไม่เป็นไรไหนโยงที่ไหน โยงไม่เธอคุณครูอยู่บ้านโยงไม่ได้เหรอ
อืม
คุณครูชื่ออะไรนะ
ครูเล็ก
ฮะ
ครูปณิดา
เลออยู่อยู่บ้านเหรอ แล้วเราเราต้องโยงคำเนี้ยโยงคำว่าคุณครูเนี่ย ไปที่บ้านคุณครูเปล่าไปหาคุณครูที่บ้านเปล่า
ไม่ใช่
อ้าวโยงได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> แล้วทำการบ้านคนนี้ไม่ได้ดิ โยงหาครูคนอื่นได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ได้ดิเอาจะส่งการบ้านยังไงเรา เอาแล้วโยงหาในนี้ไหนคุณครูในนี้มีคุณครูไหม
มี
ไหน อ่าเป็นคุณครูใครอ่ะ
ไม่ใช่ครูผม
<laughs> แล้วโยงได้ไหม
ไม่ได้
ได้ดิโยงไม่เหอะ อ่ะโยงเร็ว
ลองดู
อ่าโยงได้ไหมดู อ่าแล้วเขียนคุณครูดิดิ เขียนคำนี้ด้วยข้างใต้นี้อ่า สวยๆนะ
ตบไปหน่อย
อ่าโอเคโอเค สวยๆนะเอามือวางดีๆ โยงโยงหาคุณครูไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าอะไรนะ ทำไมโยงหาคุณครูไม่ได้นะ
ไม่ใช่ครูผม
<laughs> แล้วครูผมอยู่ไหน
ครูผมอยู่บ้าน
โธ่บ้านใคร
บ้านครูไงบ้านใครบ้านมัน
<laughs> โอเคเอาก็โยงครูครูคนอื่นไปก่อน แล้วเขียนคุณครูสวยๆด้วยนะ โถดูดู โยงหาคุณครูก็ไม่ได้คุณครูอยู่บ้านเหรอ
ใช่
โอ้ FRANKY เอ้ย